จากแก๊งไข่ตุน แก๊งไข่
จะว่าเอ้ยฮะ
อีฟอยมัน
ครับ
มาดูไอ้สุดดำเหรอ
ในสิ่งที่กูจะพูด
ชุดขาวเหรอโทษโทษโทษลืม
เออ
ออกปะ
ใช่ครับมันเล่นยังไงล่ะครับ
เนาะจะเริ่มไปแล้วครับเกม
อุ้ย
ถ้าขวดตกที่ใครคนนั้นจะได้ปืนนะครับ และคุณสามารถเลือกยิงได้หนึ่งคนนะครับมีโอกาสปืน
และ
โอ้
อุ้ย
ขอร้อง
<laughs> ขอโทษดี
เหี้ยน่ากลัวจังวะ
ไอ้เหี้ย
น่ากลัวจังวะเหี้ย
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไอ้เจ๋งไอ้เหี้ยเจ๋งล็อกไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยยื้อ
โทษทีนะสิ
เฮ้ย
มันเอ้ยมันเวลามันน้อยไปว่ะกูจะแบบตั้งคำถามนึงก่อนค่อยยิง
เจ๋งแม่งล็อกไอ้เหี้ย
เออมึงเอาเวลาเยอะๆหน่อย เจ๋งเอาเวลาเยอะๆหน่อยเฮีย เอาให้มัน
มันตั้งไม่ได้มันตั้งเพื่อนมัน
อ้าวเจ๋งมึงกับกู
เอา
แปลกเชื่อกูดิยิงกูไม่ตายหรอก
ไอ้เฮียแล้วหัวตี้ภาษาเฮียอะไรเนี่ย
ยิงกูดิเพื่อนโอ้
เหี้ยออกถึงนัดเลยว่ะ
แค่เนี้ยนะแค่เนี้ยนะ
เออแค่นั้นแหละ
เฮียอะไรเนี่ยแล้วหัว
เฮ้ยไม่รู้เลยไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียเจ้าของเซิร์ฟทำเฮียอะไรได้มั่งเนี่ย
มันก็แค่สร้างเซิร์ฟเวอร์เพื่อน
ไอ้เหี้ยไม่หนุกเลย
เคลื่อนไหวชุดสูตร
เฮ้ย request music ได้ไหม request music
เฮ้ยเรานี่ไหมใครอยาก win บ้าง
ลองขอเพลงต้องไปเอาลิงก์ ID มาใส่ครับ
อันนี้ดิใครอยาก win อะไอ้เหี้ยเราเอาปืนไหมเอาปืนไหม
แป๊บ ไหนวะไหนวะ ว่ามันหา
เปลี่ยน
เป็นไงวะ
เพลงอะไร
สูตรเปลี่ยนปืนไหมก็ win ไงเอา win เยอะๆอะ ช่วยกัน
แล้วเราไม่ตั้งอะไรหนุกๆกันนะแบบ อะไรค่อยยิงเงี้ย
เออตั้งคำถามตั้งคำถาม
เอาได้ดิ นั่งไง
เอาไงกูไม่รู้อ่ะ
แล้วระยะเวลาเดียวเอง
นี่ไง request game mode เหรอ
อ่า
อ้าว
พ่ออายุเท่าไหร่
<laughs>
คำถามง่าย
โอ้
เออกูนึกได้ละกูนึกได้ละซีตั้งคำถามดิ
ไอ้ซี่ มึงไอ้มึง
อะไรก็ได้เพื่อน
ตั้งคำถาม
สักอย่างแบบ
ตั้งคำถาม
ใครยิงมึง
ใครช้าอะไรเงี้ยอ๋อช้าช้า
เอ้า
ๆตายเอง
คนจะ
<laughs> ช้ายิงตาย
มันเวลามันนับไว้อะเจ๋ง
ไม่รู้วะ
บวกอะไรกันอุ้ย
ไหวเยอะไม่ต้องพูด
<laughs>
จริงจบละ
อุ้ย
ยี่มันล็อกไอ้เม่นเหรอ
อ่า พระอาทิตย์ <coughs> ขึ้นตอนเช้าหรือตอนเที่ยง
สบาย
ตอนเที่ยง
อุ้ย
ไอ้
ปืน
เอายิงใครอ่ะ
เมื่อกี้ปืนมันแปลกอะ
ยืนเจ๋งปืนเรื่องแก๊ก
วาทีคือตอนเช้าหรือตอนเที่ยง
ตอนเย็นเลยสัตว์
ตอนเช้าเอาไอ้เหี้ยแป๊กไอ้แบบนี้
เฮ้ยตกแต่พวกมึงอะเฮ้ย
เหี้ยมันล็อกไอ้เม่นเลย
1 กับ 2 1 กับ 2 2อะเอาไป
สอง
โอ้
เลย
ว้า
เดี๋ยว
ว
กูเกี่ยวอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันล็อกไอ้เม่นไอ้เหี้ยเกมเหี้ยเลยเนี่ย
มึงชอบตอนเช้าหรือตอนเย็นวะมอน
เช้า
ต่อตอนไหนก็ตายหมดเลย
มันล็อกไอ้เม่นไอ้เหี้ยเกมแม่งคุยไป
เกมไม่เห็นมีเฮียอะไรเลย
น่าเกลียดจริง
มันตั้งเวลาได้น้อยมากเลย
มัน เออใช่มัน ต้องสดอะ มันทำให้สนุกได้ถ้าแบบเราตั้งคำถามอะไรอย่างเงี้ยได้เออนี่รอบยิงคู่ไฟออกรอบเฮ้ยไม่ใช่ดิ
เกมไม่มีเหี้ยอะไร ไม่ได้นี่มันต้องเติม
โอ้มันต้องเติมด้วยว่ะเออว่ะไม่เอ้ย
เอ้ย29 Robux ใครมีตังค์ไหม
เอา Robux
ใครมีตังค์เหลือใครมี
ไม่มีสักบาทเลย
มันทำอะไรได้วะ29 Robux อะ
ไอ้นี่ request ไง request นี่ไง
ไหนวะ
ไม่คุยอะไร
อันไหน
ไอ้นี่ request game mode อ่ะ29 Robux อ่ะเติม request game mode
ไอ้เก้าหรอมันเท่าไหร่กี่บาท
ไอ้มันชนะเป็นร้อยเลยเอ้ยเป็นหมื่นเลยนะ
29 Robux ประมาณ10 กว่าบาทมั้ง แต่ว่าไม่รู้ไม่มีร้านเติมอ่ะ
อุ้ยอ๋อ
<laughs> มันเติมยาก Robux ช่วงอุ้ย
เอ้า
อะไรอะ
อุ้ยดับไฟ
มืดเหรอ
อ้าว
เฮ้ย
ระดับ
จอดับจอดับ
ไอ้เหี้ยจะมองเห็นได้ไงอะ
เชื่อ ราคาได้ปืน
ใคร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 
อุ้ย
ไอเบนได้
เมื่อกี้ใครได้
ว้ายไอเบนแปลกไอเบนได้ปืนเบนได้ปืน
ทำไมไม่อีกแล้วอ่ะ
อ๋อไอชิไม่ได้ปืนอีกอะ
เอา
จอกูค้าง
อุ้ย
เอา
ลองขี่ดิใครก็ได้ลองขี่
เฮ้ยใคร
เฮ้ยไอซี
ดิใครก็ได้
เฮ้ย
ได้ปืน
ลองขี่ดิ
ไอ้ซันไม่ใช่ซีไอ้
เอา
เอ้ยไอซันได้ปืนเห
ซัน
เย้กระสุนไม่ออก
รอ
ไอ้เชี่ย
อุ้ยนี่ไม่รู้ด้วยใครยิง
โอ้โหไอเจ๋งได้ปืนเฮีย
กูไงเอ้า
เฮ้ย ไอซันอีกแล้วเหรอ
นี่เอ้ยกระสุนไม่ออก
จะยิงกูสองรอบติดเลย เดี๋ยว
เมาส์ไม่ขยับเลย
เหี้ย อุ้ย ไอ้โหไอ้เฮียเม่น
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแพ็กไหวเหรอวะ
แปลกหลายรอบจังวะเออ
แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วแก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 ละ
เฮ้ย
มีใครอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยใครอ่ะอ๋อไอมอนไอมอนไอมอน
ใครยิงกูวะ เดี๋ยวทุกคนก็เล็งกูหมดเลยวะ
อ๋อมันจะไม่เห็นป่ะว่าใครยิงใครอ่ะ
เห็นไอ้ซันยิงนานแล้วไง
มันเห็นปืนขยับอยู่
อุ้ยไอซีเฮ้ยไอซีแพ็กโง่
อุ้ย
ซีมึงเล็งใครอ่ะ
แครกแครก
ทำไมกูไฟดับอ่ะห้องมึงไม่ไฟดับกันนะ
มันดับ
ไฟดับเหมือนกันไฟดับเหมือนกัน
ระดับติด
แต่มันเห็นเป็นเงาไง
มันไม่ให้รู้ไงมัน ไม่รู้ใครฆ่า
อุ้ยเหี้ยสี่อีกอะ
ไอ้เหี้ย
แล้วกูยิงแล้วมันถึงไม่ไปวะ
จะลิงคนใกล้ๆตัวอย่างเดียว
เอาเมาส์เล็งเลยดิ
โอเค
มันแก๊กตลอดเลย อุ้ย
ไอ้ทันชวนเลย
อุ้ยไอมอนไอมอน
เหี้ยมันแก๊กอะ
อีกหัวแตกแล้วอะ
สาม
ใครจะอยู่หรือใครจะไปนะครับ
สอง หนึ่งเอา
อุ้ย
ยังรอดอยู่
ปืนมันแป๊กกว่าอย่างวะ กระสุนมีกี่นัดเนี่ย
นั่นแหละตานั่นแหละ ตานั่นแหละไอ้ตันตาย
ไม่ใช่กูอ่ะคนที่ตายไม่ใช่กูอ่ะ
จริงเปล่า เฮ้ย อุ้ยเอา
นี่ไงคนที่ตายไม่ใช่ก
กูตาย
ู
คนพูดตาย
คนที่ตายไม่ใช่กู รายต่อไป นี่เอา
แก๊กไอ้ซันเมื่อกี้
ไก่แปก แปกโง่ไอ้ทันจะยิงกู
<laughs>
<laughs> งั้นตายต่อไป
ยี่เรามันได้ปืนบ่อยจังวะ
เฮ้ยทำไมเนี่ยเป็นบ่อยวะ
ไอ้เจ้าเบคอน
เฮ้ย
อุ้ย
ลูกกูไม่ได้เหรอเฮ้ยปืนอะ
อุ้ย
เออเหี้ย เฮ้ยไอ้พามอยู่ที่หกเหรอ
นะ
ที่ห้าที่หก ดูตรงตารางเดี๋ยว
โอ้
เอ้ยจะยิงกูเหรอ
ไอ้
ไหนพามวะ
สี่
ยากเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยตรงบอร์ดอะ
พาม
เออพาม
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เว้ยจะยิงกูเหรอ
อุ้ยเอาหรือมึงกับกูสองคน
จะยิงกูเหรอ
เฮ้ย โดนเปิด
โดนปืน ไว้มอนแตก
ให้พูดใหม่ให้พูดใหม่
อุ้ย
จันแตก
โอ้โห กระบาลลั่น เสียงมันโดนตบเลย
เอ้ย
เออจริงว่ะไม่คาออกเลยมันตบหัวไม่โคตรลั่นเลย
เหี้ย
ดังแปะ
เวลาน้อยไปเฮียไหน
เหี้ย โคตรตึงอ่ะสูตรกูโคตรตึงอ่ะ
เวลาแม่งน้อยไปอ่ะมันควรแบบเวลานานๆแล้วก็ตั้ง
จริง
ไอ้คนที่ไม่ชนะหมื่นตานี้แม่งได้กี่ปีวะเนี่ย
คำถามกัน
โอ้ย ปั๊มบอก อาจจะไม่ถึงกี่ปีนะท่านอาจจะปั๊ม
ปั๊ม
ไอ้เหี้ยทำไ
อยู่ในมุมมืดแล้วกัน
เฮ้ยกูอยากได้สูตรอ่ะอะไรกูอยากได้ไลท์สูตรอ่ะ
มเพลงกูใช้ไม่ได้เนี่ย
สูตรห้าก็ได้
แย่ว่ะ
ยากุซ่าสูตร550วิน
มีขายด้วยเหรอ
เฮียอยากได้ว่ะมีดิต้องช็อปอ่ะ
เฮ้ยยืน เอ้ย
มี
ไอ้เม่นคำสาปนะเว้ยมึงยืนบนนั้นมึงตายคนแรกนะ
แม่งมีชุดสควิดเกมนะตัว
เอ้ย
อะไรวะไฮ
กูอยู่หน้าร้านค้า
เอ้ยเมื่อกี้มันไฮ
กดเม่นกด
อะไรวะ
ESC แล้วก็กดร้านค้าอีกครั้งหนึง คลิกรัวๆเลย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเม่นอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อ้าว
อ้าว
มันเป็นไม่ยิง
โอ้โห
เรียบร้อ
ตายเลย
หน้าร้านค้า
ย เรียบร้อยกูบอกแล้วว่ามันเป็นคำสาปเม่นอ่ะ
หาได้ยัง อุ้ย
แง
จี้ ไม่เงย อุ้ยมัน
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยทำไมถึงพี่กูสองคนละ
มัน เล็งคนเดียวกูเลยมัน
ขอร้อง
เอ้ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
จัดการมันเอ้ยเอายิงกัน
มัน
เว้ยเหี้ยนี่นั่งเงียบๆออกไป
ซีไหม
ดูไปเตะกู
เฮ้ย
ไอชื่อแม่งล็อก
อุ้ยแม่งเอ้ย
เฮ้ย
มันล็อกมันไหมเนี่ย
เอาล่ะสักคนพวกมึงตายแน่
ต้องกู บ้างแหละต้องกูบ้างแหละ
ฝันดีครับน้อง เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ต้องกูแล้วล่ะไอ้เหี้ยเกินไป
เอซีไม่เล่นเดียโบหรอ
คือเดี๋ยวกูยี่อะไรไม่ได้ยี่เลยไปดีกว่า
เอ้าโหเอ้ยเอซีมันสนุกเหรอ
ว่าไม่มันเล่นกับเพื่อนมันสนุกดีอะมันเล่นคนเดียวมันไม่สนุกเท่าไหร่
อ๋อรู้สึกดี
เอา
เอาละ1หรือ 2 1หรือ2
อุ้ย ไอ้ยิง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 ใกล้ยิงก็ยิง
สองสองสอง
อุ้ย
นี่เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยทำไมกูยังไม่ได้เลยอ่ะ
อยู่ที่โชคครับน้อง
นี่ไงได้แหละได้แหละได้แหละ
เอา ไอ้เหี้ยมึงคนแรก
โอ้ย
อุ้ย
เลย
แล้วทำไมกูยิงมัน 4-5 รอบมันไม่
อุ้ยอุ้ยตึงตึง
ไอ้กูยิงมันแป๊กตลอดเลยอ่ะ
มัน
เรียบร้อยสั้นเก็บหมด
หัว มันหัวเหลืองเปล่ารักพ่อเปล่า
อุ้ย
โอ้ยเกี่ยวแล้ว
สักลายไฟ
เฮีย
แพทชื่อเหรอแพทชื่อ
เอ้ยไอ้แค่ซันอีกแกไอ้ซันได้บ่อยไป ไอ้ทัน
รู้ว่าทำยังไงให้ยิงโดน
ยิงไปดิ
กด R เว้ยแล้วยิง
ที่ขวา
โง่ไง
เออไม่มีกระสุนดิโง่
คนโง่ยิงไม่โดน
ต้องแฟดก่อนแล้วยิงนั้นไฮนูน
ดูดู พอเอ้าไอ้เหี้ย
อุ้ย
อ่ะ
ว่าปืนแม่งพังแล้ว
กว่านัดนี้แหละ
ไอ้เหี้ยกูตายละ
กว่านัดนี้แหละ
เฮ้ยเหี้ย
<laughs> กว่านัดต่อไปแน่ๆเลย
<laughs>
แน่ๆเลย
ว่าไอ้ทันได้ยิงไอมอนชัวร์
อีซายนูน
เพื่อ
เรียบร้อย
สวัสดีครับน้อง
ไป กูยังไม่ชนะสักตายเนี่ย
แม่อย่าไปยิงบนนั้นอีกนะมึง
เอ้ยเออไอ้เหี้ยมึง
อ่าได้ทันเดี๋ยว
อยู่
อย่ายิงอันนี้ดิยิงอย่ายิงไอ้ซีดิ
กูทำให้ดู
แล้วมึงยิงมันทำไมเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> ก็มานั่งเงียบอ่ะ
นั่งเงียบตายเฉยเลยงง
เออไม่ได้พูดอ่ะ
คุณเงียบแม่งผิดถุย
หายไปแล้วหายไปแล้วกูหายไปแล้ว
เออ อ๋อเหมือนโหมดมันจะสุ่มให้เองเลยปะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนมันไฮที่อะไรไม่อะไฮอะไรวะ
น่าจะใช่นะแบบ
ไอซี
เออ ไม่ใช่สิ เฮ้ยอยาก
เฉย
ว่าถึงไฮซิอยากเล่น Gmod วะ
ไปเล่นไปเล่นนี่ไหม Murder ไหม Murder ไหม
กูอยากเล่น Gmod อ่ะ
จริงป่ะมีซื้อมายังอ่ะ
ซื้อให้กูดิ
มันกี่บาทวะ
ก็ตอนนั้นมันลด
โล เถื่อนโลเถื่อนสัตว์
โอ้โหเถื่อน
โอ้เชียงโก
ว่าแต่ กูถามจริงเกมอย่างนี้เถื่อน
มาเล่นกันมาเล่นกัน เอ้ย
<chuckles>
อะไรอ่ะ
เพื่อน
backfire ลาวคืออะไรวะ
เฮ้ย backfire วะ เอ้ยเหมือนกูร้องขอได้นะถึงมันจะขึ้นแบบ
อ้าว
ไอ้เหี้ยนี่
แหม
ยิงแต่ไอ้ซัน
เอ้ยมันไม่ตายวะ
เป็นเหี้ยอะไรกูนักหนาวะไอ้เหี้ย
มึงยิงกูสองรอบแล้วพูดมากอ่ะ
เอ้ยไอซีได้วะ
ไอซีได้เล่นไอซีได้เล่นอุ้ยโอ้โหไอซี
ไอ้ซี ตีมึง
อุ้ยสี่
แค้นไอซีมันแค้น
เฮ้ยเล็งให้มันก่อนเลย
เย้มันแค้น
เฮ้ยกูตาย
อุ้ยเอ็เลยกูอีกแล้ว
เลงไอ้มอนสองอะกูไอ้เหี้ยไอ้หน้ากากขาวที่มึง
เกือบแล้วเกือบเลี้ยวเกือบเลี้ยวเกือบเลี้ยว
เชีย
เฟี้ยวเอ้ย
เจอกูเซ็ตหย่อแน่เซ็ตหย่อแน
แย่แล้ว
โอ้ย
่
ฝันดีครับน้อง
ไอ้สมาหูฟังเลยเหรอ ไม่ออกหรอกอุ้ยเอา
เอ้ยเอายิงตัวเอง
ลีลาลีลา
มันกี่วิอ่ะ
ไม่รู้ไวไหม
ไม่เมื่อกี้กูกดยิงเลยนะเว้ย
เอ้ยอ๋อ backfire มันมียิงกลับไงยิงโดนตัวเอง
นี่อ่ะ
อ๋อ backfire
<chuckles>
หลุดออกโดนตัวเอง
ไอ้ซัน
โดนตัวเองเฉยเลย
ซันหายไปไหนละไอ้ซันหายไปไหนละ ไอ้
กู
ไอ้ซันหายไปไหนแล้ว
น่าจะลุกไปห้องน้ำ
เจ็บกิบ
ไอ้มันว่าหูฟังแรงมากเลยนะเว้ย
แย่เร็ว
โอ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูกับมัน
สรุปไอซีโดน backfire นะไอ้เหี้ย
คาที่
เฮ้ย
ไปคือไงว่าโดนยิงกลับเหรอ
แย่เร็วไอ้มอน
เออมันจะยิงเข้าหาตัวเอง
แบบยิงโดนตัวเองอะ
โอ้ย
แย่
เชี่ยซีมันยิ้มได้อีกเหรอวะมึงโหดเกินไปแล้ว
อืม
สถานการณ์อย่างนี้
ว่า ว่าไอ้มอนตาย
กู
แย่แล้ว
กูว่ามอนตาย
ยิงคนนอกโต๊ะได้ไหม
<laughs> กูว่ามอนตาย
ไม่เหรอ
แล้วซันกูว่ามันบั๊กแน่เลยว่ะเมื่อกี้กูลองกดแบบ
ตาย
request ไปมั่วๆใช่ปะแล้วมันได้เว้ยแล้วกูโดนที่กูไม่เสีย Robux เลย
Request เกม
What the fuck
ขอ game mode อะ
กู
Live or Die
ไม่รู้เป็น
มาเดี๋ยวกูอันนี้เดี๋ยวกูลองขอ
เรา
double shot ไป
รอดูมันจะน่าจะไม่สุ่มอะเมื่อกี้กูขอไอ้มีชีวิตหรือตายสองรอบ
เออลองดู
เขียนเหี้ยแล้ววะมีชีวิตหรือตายรอบคืออะไรวะ
เออจะมีจะอยู่ต่อหรือไป เอาแบบภาษา
เออมันไม่เห็นมีให้เลือกบ้างเลย
อ้าวของมึงเป็นภาษาไทย อยู่ซ้ายล่างอะขอ
ไม่
game mode อะ
กูแปลไปด้วยตัวกูเองกูไม่ได้บอกว่า
ของกูเป็นภาษาไทยอะทำไมเป็นอย่าง
เฮ้ยเป็น ดู
หน้าเหลี่ยม
งี้วะ
หน้ากูดิ หน้ามึงกับหน้ากูแม่งเหลี่ยมเลย
หน้าเหลี่ยม
โคตรโจโจ้อะ
เหลี่ยม
<laughs> ยิ้มหวานนั่นเรา
เฮ้ย Live or die
เอ้ยนี่เห็นว่ากูได้จริงด้วยมันว่ามันบั๊กแล้ว
เมื่อกี้กูกดรีไอ request ทุกอย่างเลยอะ
อ่าไอ้สิ
ดีด
สิเพื่อนเรายังเป็นเพื่อน
อุ้ยไอ้ที อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยนัดเล็ก
ทีมโหด
ไม่ให้เม่นเล่นเหรอเม่นตาย 3 รอบติด
อุ้ยอุ้ย
เอา
ๆไอ้มอนยิงมึงอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยไอ้ง่าเล่นกูเล่นกู เมื่อกี้อุตส่าห์ปล่อยให้เล่นนะสิ
เฮ้ย มองอะไรโอ้
เร็วเร็วอ่าดีมันไม่เรียกยิง
ไม่ ไอ้
อ๋อเย้
กู
เดี๋ยวเร็ว เดี๋ยวเร็วมึงอยู่กับมอน
แล้วไอ้รอดโดยตายนี่คืออะไรวะ
อุ้ย
อุ้ย
มีเลง MC ด้วย
ไอ้มอนอีกแล้วเหรอ
ไอ้ซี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 
อืมกูเองอะ
อุ้ย
เรียกกูทำไมตัน
ไดมอนด์อีกแล้ว
อีเร็วมันแม่งล็อกเป้าเนี่ย
อุ้ย
โอ้ยกูว่าเรียบร้อยละมันมึงโดนละ
อะไรวะ ไม่ออกนะเนี่ยกูอยู่ยงคงกระพัน
เรียบร้อย ไปไปมึง
รั่วเลย
ที่กูสักวัดไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เต็มหน้าไปดิ
เออเอาไหนดิ
เฮ้ยไอ้ซีสะใจ
quick fire ไหม quick เอากูติด quick fire ไปแล้วกันน่าจะ ยิงไวๆหน่อย ต้องเลิกแล้วยิงเลย ถ้าช้าน่าจะเกม
มันคือแบบอะไรวะ
เมื่อกี้ก็เหมือนควิกไฟนะไอ้เหี้ยมันไวมากเลยอะ
เมื่อกี้มันมีชีวิตหรือตายรอบอะกูไม่รู้มันคืออะไรอะ
กูกลัวควิกไฟเมื่อกี้
ภาษาอังกฤษเขียนว่าอะไรสัน
อะไร
Life or Death
มีชีวิตหรือตาย
Live for Dead
เออ Live or Death
Live or dead
Live หรือ Life Live
Live หรือ Life ก็ได้วะเออได้ทั้งคู่อะ
L I ปะ L I V ปะ
เออ L I V
L I V E
ใช่ Live
นี่ไง
Light out อันนี้คือ
Light up แล้วนี่ไฟไฟไฟ
ว่ามันเอ้ยมัน
อ๋อใคร request ใคร request ไปวะ
ว่าอาจจะไม่ได้ลิ
กู กู request ทุกอันกู
มึงเหรอ
request ทุกอัน
วันเลยเหรอ
เฮ้ย ใครมันจึ๊กจริงวะไอ้จริงเหรอ เจ๋ง
อ๋อ
ไอ้แม่มันยิงใครวะ
สวัสดีครับ
นางข้างกูมึงโดนแน่
เหี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กูไม่ได้มองตอนมันเล็งเลย
ครับสวัสดีครับ
อุ้ยไอซีเล็ง
ไอ้สีเล็งกูเหรอ
ใคร
เจ๋ง
ใคร
เอ้ยโจทย์เยอะ
โจทย์เยอะซะด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย
ใครอยู่ใครกู ปัดหัวหมด
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเรียบร้อยโดน
ยิงเข้าตัวเองเหรอ
เอ้ยมันทุกคนแม่งใส่แว่นหมดเลยวะ
อ๋อเอเมนยิง
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ชี้อ่ะ
เฮ้ยไอ้เจ๋งนี้
อุ้ยจะยิงใครวะเมื่อกี้ใช่กูหรือเปล่านะ เชื่อตอนนี้กูได้ แล้วกูฆ่าคนได้ด้วย
เอ้ย
อุ้ย
ไอซันลองยิงกูดิ
ไม่น่าได้ได้แค่ในโต๊ะได้แค่ในโต๊ะ
ไอซีได้เลย
มัน auto lock อะในโต๊ะอะ ไม่ดิ
เฮ้ยนี่กูยังไม่ได้เลยนะเนี่ยทุกคนได้กันครบแล้วยกเว้นกู ทำไมอะขวดมันเป็นที่อะไรกับกูวะ
รอบนี้แหละทัน
รอบนี้เหรอ รอบนี้ก็ตายไง
สวัสดีครับน้อง
โอ้ยเอาเล่นกูทำไมนี่
สวยซีสวย ข้างนอกไฟมืดป้าหรือมีแค่ในโต๊ะเหรอ
นอกก็มืดนอกก็มืด
มืดเหมือนกันฝันดีอ้าว
อุ้ย อ้าวไอซี
ที่ซิมได้ปืนบ่อยยังอะ
ยิงจะเล่นกูเหรอกูไม่เคยยิงมึงเลยนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่สนไม่สน
กูไม่เคยยิงมึงเลยนะซีทำไมทำตัวงี้วะ
ไม่สนไม่สนใจไม่สนใจ แย่ละ
ไอสัตว์เอา
รอบนี้กลับมาเป็นไอซีครับผม
รอบนี้มันนานยังวะ
เอาไปเลยหนึ่ง
มันแปลกบ่อยอะ
เฮ้ย เจ๋งตายแล้วเหรอ
แต่ละ ไอ้ยซียิงกู
ซีเก็บหมดเหรอ
เก็บคิวรอบนี้
ชูโวโจ้นะครับ
แย่ละ
หมดโตนี่เอ็ดเลยนะ
นี่ไง
เอ้ยซีเก็บหมดโต๊ะ
ไอโซเก็บหมดติไง
แต่ มันตายโดยมันยิงอะ ไม่ถือว่าเอ็ด
เออ
ต้องเป็นกูน่ะต้องเป็นกูแล้วรอบเนี้ยออกไม่ใช่วะ
มึงไงเป็นมึงไง
เออ
เรานี่มึง
นี่อดเก็บ
สัตว์
ตาย
เอดอดเก็บคว้าคิว
มึงไงไอ้เหี้ย
แก่ละ แก่ละ อุ้ย
อุ้ย
ซูเปอร์ไอดอล เฮ้ย กูสักหลวงปู่
ปิดไฟนะ
ไอ้เจ๋งมึงรู้เลยขนาดไหนวะ
ฮาดี มันไม่ได้ถามเลยเลยว่าแบบยิงได้ปืนปุ๊บยิงเลย
เฮ้ยนี่กูไม่ได้3 รอบแล้วนะไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงสาม
เกลียดเกลียดขี้หน้าใครก็ยิงอะไรเงี้ย
กูยิงมึงไม่ตายสามรอบแล้วสัน
อาจารย์ได้
นั่นนี่แหละ
โป้ง
โอ้โห้
โอ
ถังกูหำก็ดวงกูนี่แหละ
ได้สิวจิตปล่อยวางไป
เอ้ยไอซันยังไม่ชนะเลยเหรอ
แล้วถึงคราว
ไปแล้ว
ถึงข่าวอะไร
เฮียทำไมกูรอบคือรอบนี้กูได้แค่3รอบเองอะ3-4รอบเองอะ ไอ้เหี้ย
เอื้อ
เอ๊ะวินเนอร์ชาลิโซอะ
อันนี้ เฮ้ยมีรอบยิงคู่ด้วย ลอง request ดู
ลองดิลองดิ
ยิงคู่คือยังไงวะ สองคนเหรอ
Double kill อะ
แล้วถ้ามันยิงแบบคนมีปืนพร้อมกัน <laughs> มันจะเป็นยังไงวะ
กูว่านะ
มันจะเป็นแบบอูซบกับอันนี้ไง
กูอยาก curse แบบไอ้เม่นกูต้องมายืนบนนี้
ทหารเรือ
เอาซีหายไปไหน
เก็บเลยแล้วกูเล่นเรียโบต่อแล้ว
อุ้ยโอ้โห โอ้โหจบละ
โอ้ซีเขามาเพื่อนเฮียนานๆทีเราเล่นด้วยกันนะเว้ย
โอ้ซี จะนอนอยู่แล้วซี
เราไม่
จริง
ยังไม่นอนยังไม่นอนเมื่อคืนนี้กูนอนช้า
ได้เล่นกันทุกวันนะเว้ยซี
เฮ้ยคืนนี้นอนยาว
ทำไมทำตัวแบบนี้อะซี
พรุ่งนี้ค่อยทำภาษาไทยดีกว่า
ทำไมซีทำแบบนี้
เกลียด
เดี๋ยวก็เล่นเดี๋ยวก็เล่นไอ้เหี้ย วันนี้ไอ้
อ้าวคลาสสิกลาว
วันนี้กูนอนดึก
ทำไมกูนั่งโดดๆอ่ะพวกมึงนั่งติดกัน
เอา
โอ้
เขาจ้องจะเล่นคุณไง
โห โอ้ย
บอกแล้วว่าแข็งกว่าดวงก็หัก
เราต้อง
กว่าหำก็ดวงกูนี่แหละ
เราต้องตัดตัวประหลาดออกไปก่อน
อุ้ย
ตัวประหลาดที่สุดคือไอ้เหี้ยนี่เพราะมันมีเขา
เฮ้ยใช่เหรอนั่งคนเดียวมึงนี่ตัวประหลาดเลย
เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วตัวประหลาดแล้ว
อ้าว
เฮ้ย
ตัวประหลาดโดน
เอ้ย
อ่
ตัดเอา
อะไรอะไร
า เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโห แรงมาก
เฮ้ย
เออ
อุ้ย
ตายเลยทำไมต้องเป็นกูวะ ไอ้เหี้ยต้อง
เฮ้ยเย็น
เฮ้ย
ที่เมื่อกี้ก็ทำที่อะไรไป
สิ่งปืนไว นี่เพลงมันชิลอย่างวะ
<laughs> เพลงไอ้เหี้ยคนกำลังจะยิงกัน
เอ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูเหลี่ยมเลยกู
คน กำลังจะฆ่ากันแต่เพลงแม่งโคตรแจ๊สเลยสัส เพลงชิลเกิน
อุ้ย อย่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันแป๊กไวอย่างวะ เมนวะ
ฝันดี
อ่ะเมนไม่อยู่เอา
อ่ะ เจนี่เล่นเสียว
เฮ้ย เอื้อ
อุ้ย
ไม่เสียวละ เฮ้ย
ฝันดีน้อง
หลบขวา
อุ้ยโอ้โห
แย่หลบขวาได้อยู่หลบขวา
แป๊กขนาดนั้นทุบขวาอีก
แล้วหยิบปืนขึ้นมาเป่าเทียนหนึ่งที โอ้โห
It's high noon somewhere.
อ้าวไฮนูไม่อยู่กับมึงว่ะเจ๋ง
ครับกินน้ำแป๊บกินน้ำแป๊บ
อืม มีทานครับไม่ตาย
โอ้โห
พระเปิดติ
นี่ไฮนูนของแท้ มีนาโนด้วย
บุก
นี่
โอ้โห
เอ้า
ไง
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวตาท้ายแล้วนะ ต่อไปคือตาท้ายแล้วกูจะไปเก็บจานก่อน
ห้อยหลวงพ่อคูณ ทานหน้ามาหน่อยดิ
หึ
โอ้โห
โอ้โห ว่านัดนี้ตายหรือเปล่าวะ โอเคกูตายละ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> โอเคกูตายแล้ว
เฮ้ยชาส้มแม่งมาสี่แต้มแล้วว่ะ
เฮ้ย
แน่นอน
ไหนมันดูไงมันดู
สันผู้ไม่เคยชนะ
แต้มตัวเองไงอะยังไง
เฮ้ยเนี่ยตา
ก็แท็บด้วย
เนี่ยต้องถึงข่าวมึงแล้วสัน
ขวาบนอ่ะ
<laughs> ซีโร่
ไอ้ซันไม่ชนะเลยนี่ว่า
หรือเปล่า
ชื่อลูซิเฟอร์เลยนะเว้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเทพแห่งเอ้ยหรือ
โดนยิงปีกหักอ่ะ
กูเปลี่ยนชื่อเป็นอันเชนก่อน
เทพเลยนะ
เฮ้ยเปลี่ยนชื่อด้วยเหรอ เปลี่ยนไหนวะ
เปลี่ยนก่อน
เสีย78 ล้าน Robux
โหขายทั้งชีวิต อันเชน โอลิเวอร์
อืมได้บอลได้
อืม
ปืนขึ้นมาแล้วก็
เฮ้ยสองรอบ
ดูบุหรี่ก่อน
อุ้ย
เหี้ยอะไรเหี้ย
นี่กูต้องทำเสียงอย่างนี้ปะเนี่ยถึงจะยิงโดน
เฮ้ย มึงได้ปืนสามรอบแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูทำบ้างกูทำบ้าง
เฮ้ย ไม่จริงสี่รอบติด
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้ซันไม่ใช่บุหรี่เป็นหี
แปลกรอบเลย
กูทำบ้าง
ซันโดนเห
ไอ้ซันดูดิ
ไอ้ซันไม่ได้ดูเลยจะตายแล้ว
เฮ้ยให้เพื่อนกูดูดบ้าง
นี่ไงดูดอะไร
ว้าไอ้เหี้ย
นี่พี่ซันได้ดูดละ
อุ้ยซันดูบุหรี่
ซันเสียงขอเสียงดูดดัง
ไม่เข้าปอดไง
ซื้อด้วยซื้อด้วย
กูบอกเลยนะ
โอ้
อุ้ย
เฮ้ย
นี่ไงวีแรกมาแล้ว
ๆสูตรดังเลย
เออเอา
สูตรโคตรดังอ่ะ
มึงฟังนะกูบอกเลยนะ โคตรแบคทีเรียตรงไหนที่มันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในท้องกูหมดแล้วเว้ยตอนเนี้ย แบคทีเรียเชื้อ
ไอ้ตาตาขออีกตานั้น
น่าเกลียดวะ
แบคทีเรียเชื้อโรคเหี้ยอะไรที่มันอยู่ตรงไมค์กูไอ้เหี้ยอยู่ในท้องกูหมดแล้วตอนเนี้ย
ตา ตาขออีกตา ตาท้ายตาท้าย
เอ้ยอีกรอบอีกรอบตาได้
คือกูบอกเลยถ้าพรุ่งนี้กูจะเป็นไข้ไม่แปลกเลยกูไม่รู้เหี้ยอะไรที่อยู่ตรงไมค์กูอ่ะแล้วอยู่ข้างๆหูฟังกูดูดไปหมดอ่ะตอนนั้น กูบอกเลยเต็ม
ทำความสะอาด
ดู
ลงปอดหมดแล้ว
ดูโคตรดังอะ
เต็มท้องเลยตอนนี้ ไอ้เหี้ย รู้สึกปวดท้อง เอ้ย quick fire
โอ้โหแล้วกูนั่งเดียว เขาบอกว่านั่งเดียวจะได้ปืนเลย
ไปจากพวก
ใช่เหรอ จริงเปล่า
นี่ไงกระสุนนี่ไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเย็ดเจ้ได้ปืนไง เข้าหัวเอ้ย
quick fire ไปปะใช่ไหม
ไอ้เชี่ยเจ๋งมันยังได้เล่นวะ
จริงเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมัน
น่ากลัวยังอะ
กูจะเก็บเอ็ดแล้วเก็บเอ็ดแล้ว
ออกตรงนั้นเลยเหรออุ้ยไอ้เจ๋งไอ้เจ๋ง
อ้าว ฝันดีครับน้อง
อุ้ย
โอ้
เกินไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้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 
โคตรไว
เอ้ยไหวไปเปล่า
ไม่ได้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจ๋งได้สี่ตาสี่ตาติดเลยซันมึงยอมเหรอ
ยิงออกทุกนัดเลย
เออไอ้เหี้ยไม่แป๊กเลยอ่ะซัน
เงยพวกคุณจะลุมผมหมอ ผมสีปืนไวนะ
ไอ้ซัน ไอ้ซันมึงยอมเหรอ
What the hell is this
ไอ้ซัน
กู
ถ้ามึงเอามันไม่ตายมึงนอนหลับเหรอวะ
ต้องชนะก่อนนอนสินั่นเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวมึง
กู
ได้ตอน
ไม่ชนะสักทีอ่ะ
ไม่ชนะก่อนนอนนี่กูนอนไม่หลับ
นี้กูจะไม่ยิงมึง
เฮ้ยโอ้ตายดิอย่างเงี้ย
ถือว่าเปิดโอกาส
เรามีเป้าหมายเดียวกัน ยามศึกเรารบยามสงบรบกันเอง
นั่งเดียวอีกกู ไม่เกี่ยว
อ้าว
ระวังโดนตัวเองนะครับสุดหล่อรอบนี้ให้
กูขอ
เฮ้ยจริงเหรอ
ให้เข้าตัวเองมึงอ่ะขอให้เข้าตัวเองอ้าว
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
เอ้ย เกือบไป
แล้วกูเอากระสุนโย
ไอ้เหี้ยโอ้ยเดี๋ยวจะอมใส่ตัวเอง ไอ้เหี้ยมันมีแต่คนได้ปืนอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าเล็งแต่กูไ
กลัวมันเคาน์เตอร์วะ
อ้คนอื่นก็มีเล็งอะไรแต่กูเนี่ย
กลั วมันเคาน์เตอร์วะ
อุ้ย
โอ้เคาน์เตอร์ใส่กูนี่ไงยืนกูยืนขึ้นเลย
โดนตัวเอง
เขา
อะ
เคาน์เตอร์จริงด้วย
เอ้ย
เคาน์เตอร์เจ๋งเคาน์เตอร์นะเจ๋ง
เขาอะไรเขาอะไร
เคาน์เตอร์นะเจ๋ง
เคาน์เตอ
เขาอะไรเขาอะไร
ร์เคาน์เตอร์
เขาอะไร
เคาน์เตอร์ฟูเคาน์เตอร์
อืมเขาอะไร
โอ้ยอุ้ย
เขาอะไร
เหี้ยไปแล้ว
โอ
ไอ้สันมึงยอมเหรอ
้
เจ็บ
เขาอะไรเขาเขาตื้อเขา
อะไรอ่ะ
ไอ้สันโดนเคาน์เตอร์
ตัวเอง
ไอ้เหี้ย ไม่จบไม่จบไม่นอนแล้วไอ้สัตว์เอามาดีไม่จบไม่นอนเลยไอ้เหี้ยมันเป็นไปได้ไง
ปวดกรรม เขาอะไรนะ วีซีไปไหนเอาถ้าห้าคนนี้
เออตัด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 
มันเป็นไปได้ไง
โอเคโอเคโอเคหาท้าย
มันเป็นไปได้ไงครับคุณผู้ชม
เออเออไป จะไปจริงๆแล้ว
มันเคาน์เตอร์ใส่
เมื่อกี้ชอบเมื่อกี้กูโชคดีได้แบบรอบแบ็คไฟยิง <laughs> จะลุมกูเหรอลองโดนตัวเองนะ
เคาน์เตอร์ใส่มอนเคาน์เตอร์ใส่กูด้วย
กำไดใครก่อ อุ้ยยิง
เอายิงกู
อุ้ย
ไปนอนแล้วชักว่าว
อะไร
โดนกูเก็บสองโดนกูเก็บสอง
เงาชักว่าอะไรสิ
โดนกูเก็บสอง
เอ๊ะก็ไม่ใครก่อน
ตัวแรกอ่ะ
ไม่ก่อนเนี่ยกลับไปนอนแล้วชักว่าวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอีกนัดนึงอีกนัดนึง
ตัวสองอ่ะ
เฮ้ยมึงเล่นงี้เลยเหรอ
เชี่ย
อุ้ย
โอ้
โอ้โหเยอะไม่เอากูคนแรกตลอดเลย
อุ้ย เล็งกูด้วย
โอ้โห
เก็บสองนัดเลย
เฮ้ย
ตอนสุดท้ายเกมเอ็ด
มันให้กูสองนัดแน่เลยเนี่ย
เฮ้ย ไอ้คนเหี้ยอะไรดวงแข็งขนาดนี้สี่นัดแล้วนะเข้าหัวมึงอ่ะไม่โดนเลยแย่ละ
พวกมึงตัวละนัดพวกมึงตัวละนัด
นี่อุ้ยตัวนั้นจริงเหรออุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
เกือบตัวละนัดแล้ว
ไอ้ซันไอ้ซันจะยอมซันจะได้นอนแล้วซัน ซัน
กูไม่ตายหรอก ยิงมา
ไอ้ซันอีกนัดนึง ซันอุ้ย
เฮ้ย
โอ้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 
ซันจะได้นอนแล้ว
น้องปืน
หกนัด
ไอ้ซันมึงเป็น
มัน
ไอ้ซันไอ้ซันไอ้ซัน
ไอ้ซัน
จะได้นอนเลยเพื่อนอีกนัดนึง
โอ้
เฮ้ย
โอ้ปืนเนี่ยปืนเช็ดแบบปืนด้านเปล่าน้องมันได้เช็ดเปล่า
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหดวงแข็งจัด
คือปืนร้านไหนเนี่ยซันเออ
โอ้
ได้นอนแล้วอุ้ย
โอเคฝันดีฝันดี
ไอ้เจ๋งยังไม่ห้า
ไปแล้วไปแล้ว
แปดนัดนะ
นัดอะ
เจอกันเจอกัน
เจ๋งแปดนัดที่มึงอ่ะไม่โดนไอ้
มัน
หาย
เหี้ย
ไม่ออกมันไม่ออก
กูรักบวกร้อยไง
เป็นไปได้ไง
ลักกี้บวกร้อย
ใครเห็นก็ว่าตายไม่ตาย
ไปแล้วไปแล้วเจอกัน
เจอกันเจอ
ไอ้ที่แปดนัดเข้าหามึงอ่ะ
อ๋อนอนแล้วเหรอโอ้นอนกันเลยจังไง